งก็ให้ยายบัว โอ้ยถุงเล็กไม่ใช่ถุงใหญ่ถุงเล็กถุงที่เราใส่แกงอ่ะถุงแกงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ก็ได้
ไม่อันนี้เอาไว้ใส่ถุงแกงอีกรอบนึง
นี่นี่นี่
เอาถุงเล็กเด้อ
ไม่ใช่
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านกินแกงมันพร้าวด้วยกันนะคะ
มันเท้าอร่อยอร่อย
เหรอ แหมเธอเป็นเด็กก็กินเป็นด้วยเหรอ
ยาย
เออแกงอันนี้ก็พอคนเดียวเรากินคนเดียว
ตัก
เดี๋ยวยายตักเองรอแป๊บนึง ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์แป๊บนึง
อร่อยอร่อย
น้องใบหม่อนบอกอร่อยมาก
อุ้ย ชุดน้ำก่อน
ซดน้ำก่อนระวังตก
ไม่ต้องบอกว่าหกแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะพ่อสมชายขอบคุณนะคะพ่อสมชาย กินแกงมันพร้าวพ่อ ซื้อมันพร้าวแล้วแกงกิน แต่ผักชีลาวต้นหอมใบแมงลักอร่อยสุดน้องใบหม่อนกำลังซดน้ำอยู่เลย ขอบคุณนะคะพ่อสมชายขอบคุณมากมายค่ะ
เอาไปไปได้เขากิน
มา น้องเขายังไม่กินหรอกเขาโทรศัพท์อยู่ ขอบคุณนะคะทุกท่านแกงมันพร้าวค่ะ
ยาย ดูฝีมือยาย
เหรอโอ้โห น้องใบหม่อนยกนิ้วให้เลยว่าฝีมือยายยกนิ้วให้เลย
เปล่าแบบอีกทีจันเคยว่าจันมา
เรียกพี่ออมกินข้าวเลย
พี่ออมจ๋า
โอ้ เพราะจังเลย
กินข้าวจ้า
เออ
พี่หนูก็เรียกพี่ออมแบบนี้เพราะว่ากินน้ำด้วยกัน
กินน้ำที่ไหนด้วยกัน
กินน้ำขวด
เหรอ
มันหมดไง
เหรอ
มันต้องกินน้ำขวด เอาแช่ไว้
เอาหนังยางให้หน่อยเอาหนังยางให้หน่อย
นี่เตรียมมาแล้วจ้า
เออเตรียมแล้วโอ้เก่งจังเลย เตรียมหนังยางให้ด้วย ขอบคุณนะคะพ่อสมใจหัวใจพลังบวกค่ะน้องแฮมเมอร์กับหัวใจพลังบวกมานะคะขอบคุณมากมายค่ะ
หนูจะใส่ถุงเอง
ค่ะเดี๋ยวให้ยายตุ่ม มัดก่อนมัดถุงเรียบร้อยก่อน โอเค
อุ้ยร้อนร้อนร้อนเอาดีกว่า
มาใส่เองยังตกแตก
ตกแตกมันสมบัติ
เอาไป
ให้ฝากไป
เอาไฟฉายล่ะจะถือยังไง
ใส่หัว
ไม่ต้อง
เออ
ฉลาดดู
ฉลาดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเปิดให้ เอาไป
คุณ
คุณต้านตัว
ขอบคุณค่ะ จะมาได้
โอ้มันไม่กลัวเลยว่ามืดขนาดนี้มันมา
รู้แล้ว
<laughs> มืดขนาดนี้มันกล้าเดินมา ขอบคุณค่ะพ่อสมชายขอบคุณมากมายนะคะพ่อสมชายก็ใจพลังบวกบวกมานะคะตุ๊กตาไวไฟมานะคะน้องแฮมสเตอร์ก็ จะพลังบวกมานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทานข้าวเย็นด้วยกันเด้อพี่น้อง แกงมันพร้าวมันพร้าวมันพร้าว แกงมันพร้าวอร่อยอร่อย สดร้อนๆ อากาศเย็นสดร้อนๆสดแกงร้อนๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ น้องแฮมสเตอร์ กินข้าวด้วยกันนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวนะคะ ตุ่มดูก่อน โอ้25 นาทีแล้ว ขออนุญาตลงเวทีเด้อพี่น้องไม่ขึ้นนานหรอก ขอบคุณมากมายนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ แกงมันพร้าว อันนี้ก็เป็นมันพร้าว เอ้าโทรศัพท์ค่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน แกงมันพร้าว อันนั้นก็ จำเจียว ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุก